วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้อำนวยการชัยพัฒน์ วุฒิกิจโกศล และเจ้าหน้าที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมเป็นวิทยากรในการอบรมโครงการเสริมสร้างศักยภาพ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ด้านป้องกันและปราบปรามการทุจริต ให้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มอสม มีบทบาทในการส่งเสริมให้ประชาชน ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต รวมถึงการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต นายศิรัตน์สุบรรณภาส สหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ มอบหมายให้นายขจรศักดิ์ไตรธรรม เจ้าพนักงานส่งเสริมสหกรณ์อาวุโส กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ เข้าร่วมประชุม เพื่อร่วมประชุมชี้แจงให้ความรู้ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับอุดมการณ์สหกรณ์ หลักการและวิธีการของสหกรณ์ แก่สมาชิกสหกรณ์ และร่วมประชุมคณะกรรมการ ดำเนินการประชุมใหญ่สามัญประจำปี เพื่อแนะนำส่งเสริมการดำเนินงานของสหกรณ์การเกษตรวิเชียรบุรีจำกัด ที่สำนักงานสหกรณ์การเกษตรวิเชียรบุรีจำกัด มีสมาชิกเข้าร่วมประชุม หนึ่งร้อยหกสิบสอง คนสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยกลุ่มจัดตั้งส่งเสริมสหกรณ์ ได้จัดประชุมโครงการ ประชุมเชิงปฏิบัติการชี้แจงการดำเนินงานของสหกรณ์ ตามเกณฑ์ดีเด่นแห่งชาติ ภายใต้แผนปฏิบัติงาน ส่งเสริมสหกรณ์สู่ความเข้มแข็ง ให้แก่คณะกรรมการดำเนินงาน และฝ่ายจัดการของสหกรณ์การเกษตรบึงสัมพันธ์จำกัด ณ ที่ทำการสหกรณ์การเกษตรบึงสัมพันธ์จำกัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง เข้าร่วมประชุมชี้แจงให้ความรู้ คำแนะนำ เกี่ยวกับอุดมการณ์สหกรณ์ หลักการ และวิธีการของสหกรณ์ แก่สมาชิกสหกรณ์ประมงบ้านละหารจำกัด และร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ เพื่อแนะนำส่งเสริม และดำเนินงานของสหกรณ์ มีผู้เข้าร่วมประชุม หกสิบแปด รายนายศิรัตน์สุบรรณภาส สหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมกับกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ ได้เข้าร่วมประชุมชี้แจงให้ความรู้ ให้คำแนะนำ เกี่ยวกับอุดมการณ์ หลักการ และวิธีการของสหกรณ์ แก่สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเพชรบูรณ์จำกัด และร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินงานของสหกรณ์ เพื่อแนะนำส่งเสริมการดำเนินงานของสหกรณ์ ณ ที่ทำการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเพชรบูรณ์จำกัด อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์